เอ้าแล้วนี่อะไรเนี่ยโดดลงมาทำไมเนี่ยสูงก็สูงเดี๋ยวขาแข้งหักแล้วโอ้โห
กำลังฟิต
แล้วนี่แต่งตัวอะไรมาเนี่ย
ซูเปอร์แมน
โอ้โหนี่ไม่ใช่เด็กแล้วนะเนี่ย มาทำตัวเป็นเด็กๆแล้วทำไมวันนี้ยังไง
ครั้งที่แล้ว
อ่า
โดนแมงภู่
อ่า
มันยัง ไม่เท่าไหร่อยากโดนอีก
ทำไม อยากโดนที่มันแรงกว่านี้
แรงกว่านี้อีก
ล่ะ ได้เดี๋ยวจัดให้มีรออยู่แล้ว
มีใช่ไหม
มีอยู่แล้ว
ไปเลย
งั้นเดี๋ยวไปเจอ
ไป
พร้อมไหมไก่
พร้อม แล้ววันนี้ ตัวอะไรนะ
แมลงมีปีก
มีปีก มีพิษไหม
ก็ต้องสัตว์พิษก็ต้องมีพิษสิ
โอ้มีพิษด้วยเหรอ แล้ว
วันนี้เดี๋ยวมานี่เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวชี้ดู ผึ้งโพรงผึ้งโพรงนะ
นะ อ๋อผึ้งโพรง
อันนี้ผึ้งโพรง
โอ้ยผึ้งโพรงไม่เท่าไรหรอก
เอาได้
ได้
นี่ไม่เป็นไรนะนี่เตรียมถุงมาให้แล้ว
ไม่เป็นไร เอาละ
เอาใส่ถุงมาแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองที่ร่มๆตรงนี้มันร้อน
เอากี่ตัว
ฮะ
เอา
เอามาหลายๆตัว มาหลายตัวใส่มา ใส่ในถุงนี้
จัดการเอง
เดี๋ยวนะ โอเค เข้าไปเลย
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
อ๋อไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง อันตรายเป็นห่วง
คนเดียวได้นะ
ได้
โอเค
ดูฝั่งนู้นได้ไหมคนนี้ล้วงไม่หนักอ่ะ
เอาไปล้วงฝั่งนู้นก็ได้ไปเอาฝั่งนู้นก็ได้ นั่นแหละล้วงมาเลย เอามือล้วงเข้าไปที่อยู่ใต้แหละ ล้วงเข้าไป เฮ้ยทำไมได้ตัวที่โถมาได้ตัวนิดเดียวมาเยอะๆเป็นยุ่งเลย จับเป็นยุ่งเลย
ปืนเยอะเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาปิดมาปิดปากมา นั่นแหละตัวโอเคเดี๋ยวกินไม่กินไม่กิน ออกหมดเอา ต้องการมาเยอะๆจะ
นี่ไงนี่ไม่พอเนี่ย
มา ไป นี่นะครับ ผึ้งโพรงที่ช่างไก่ไปจับมาเมื่อกี้นี้ จับมาเพื่ออะไร
เพื่อลอง
เพื่อทดลองว่าระดับความเจ็บปวดของ
พิษ พิษมันจะขนาดไหน
พิษจะขนาดไหน
มันจะตัวเล็กไปไหม
ที่ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่จะลองดู
จะดูว่าพิษส่งจะร้ายขนาดไหน
จะโดนก่อนแล้วช่างไก่จะให้ ระดับความเจ็บปวดว่าได้ระดับที่เท่าไหร่
โดนทีนึง
แล้วนี่จะเอาไงออกมา
ก็เดี๋ยวเอาแนบ ที่ปีก
มันหลายตัวค่อยๆนะเอาออกมาทีละตัวนะ
ก็ทีละตัวไง
แล้วอย่าให้มันบินหนีนะบินเนี่ยเอาทำไงก็ได้เอา ทำไง ยังไงยังไง
จะปีกไง
อ่ะ ปีกหัวไว้ก็ได้จะได้ตูดไม่ตูดได้ไม่ต่อยถึงไม่ถึง ตูดยังไม่หลุดนะ โอเคโอเคโอเคแจ๋วแจ๋วปักนิ้วไปแล้วเอา
ยัง ปล่อยแล้ว ตอนนี้มันก็ต่อยผมแล้วนะครับแล้วตอนนี้มันก็รู้สึกว่า พอมันต่อยแล้วมันรู้สึกว่ามันจี๊ด มันพอมันจิ้มไปมันจี๊ด จี๊ดมันก็ปวดหนึบๆปวดนิดๆแต่ปวดไม่รุนแรง มันปวด ต่อเนื่องตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ ปวด นิดเดียวแล้วก็หายไป
ยังไม่ถอดเหล็กมาเราเลย
ฮะ
ถอดเหล็กในออกก่อนไหม ลองถอดเหล็กในออกก่อนไหม
ได้
จะได้ดูว่าเป็นยังไง นี่ใช่ไหม
นี่
อ๋อนี่อ่ะ อ้าวไม่ออกด้วย เอานิ้วถอดเอาเถอะ ทำไม่ออก ออกไหมออกแล้วนะ
ออก เนี่ย
เดี๋ยวจะมาดูความรู้สึกของช่างไก่อีกทีนึงถ้าถอดเหล็กในออกไปแล้ว ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างช่างไก่
เฉยๆ
ล่ะ ไม่ได้ปวดอะไร
ไม่ได้ปวดปวดดีแค่นิดเดียว
ถ้าเราให้เป็นระดับล่ะ ระดับความรุนแรงของพิษเนี่ยจะให้ระดับไหนที่เราเคยพูดว่า1
ถ้ารับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย คือแมงภู่ตอนนั้นคลิปก่อนนั้นแมงภู่คือระดับ3ไอเนี้ยผึ้งเนี่ยผึ้งโพรงเนี่ยระดับไหนดี
ผึ้งโพรงนี้น่าจะอยู่ ระดับสัก ระดับ2ก็พอ
2
ใช่
ก็อ่อนฝ่าแมงภู่
อ่อนไฟแมงภู่
นิดหน่อย
เพราะมัน เพราะแมงภู่มันจะปวดจี๊ดแล้วก็หายไปแต่อันนี้มันปวด
อ๋ออ๋อ ตึ๊บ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 
นิดๆตึ๊บๆแต่ปวดนานฝ่า ระยะเวลาปวดนานฝ่าปวด
แต่ไม่ได้ปวดรุนแรงเท่าแมง
ไม่ได้ปวดรุนแรงเท่าแมงภู่
โอเค
แต่ว่ามันปวด นิดๆน้อยๆอ่ะแต่ว่ามันนานพอนานๆแล้วก็จะหายไป
อ่าฮะ
แต่แมงภู่มันจะปวดจี๊ดแล้วก็หายไปเลย มันไม่เหมือนกัน
ก็ถือว่าโอเคร่างกายก็ทนได้อยู่
ทนได้อยู่
แต่เขาว่าถ้าบางคนแพ้ก็คือปวดหนักเลยนะ
ใช่ใช่ปวดหนัก
แต่นี่ช่างไก่เป็นไง
ไม่เป็นไร
แข็งแรง
แข็งแรงเฉยๆเนี่ย
ภูมิต้านทานดี
ดี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วลูกตานี่3
นี่ยัง
วันยังไม่หาย
อันนี้50 ตัว
โอ้ 2-3 วันแล้วยังไม่ยุบเลยเนี่ย
50 ตัว
เหรอ
ไอ้มันหนัก
หนักไหม
มันไหลพิษไง
เหรอ
มันตัวน้อยๆน้อยๆมันสะสมก็เยอะ
อ๋อก็กลายเป็นเยอะไป
นี่ก็แดงๆหน่อย จนแดงๆหน่อยจ้ำที่มันต่อย
คือนี่นะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับผม อย่าลอกเลียนแบบนะครับหนูๆน้องๆหรือใครไปลอกเลียนแบบไม่ได้ช่างไก่มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่ามีความอดทน แล้วแข็งแรงด้วยช่างไก่ในวัยนี้วัย50
ใช่
ฝ่านี้แต่ช่างไก่แข็งแรงมากนะครับ ก็คือโดนต่อยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ตายสักทีนะครับ
เฮ้ย
อ๋อ
มันไม่ใช่ไม่ตาย
<laughs> ล่ะ
มันไม่บวมถึงขนาดทนไม่ได้ ไม่ขนาดปวดขนาดทนไม่ได้
นี่ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างผึ้งโพรงกับตัวแมลงภู่เนี่ยช่างว่าอันไหนมันจะรุนแรงกว่ากัน
แมงภู่จะแรงฝ่าการต่อยมันหนักหน่วงฝ่าพอต่อยปุ๊บมันจะจี๊ดแล้วก็หายไป
แล้วผึ้งโพรงอ่ะผึ้งโพรงอ่ะ
เวลาช่างออก มึงโพมันต่อยมันก็จี๊ด นิดน้อยน้อยปวดน้อยๆแต่ว่ามันจะนานฝ่า แมงภู่
ถ้าเกิดให้นั่นก็คือไอ้แมงภู่แมลงภู่เนี่ยคือต่อยได้ปวดฝ่า
ปวดฝ่าเพราะน้ำหนักต่อยมันต่อยได้รุนแรงฝ่า
รุนแรงฝ่าอ๋อโอเคโอเค แล้วนี่จะมีคลิป3คลิป4คลิป5อะไรแบบนี้ไหม
มีสิมีแน่นอนเพราะยังหา
แล้วคลิปต่อไปนี่คือต้องการแบบไหน
ต้องการให้มัน
รุนแรงคนนี้
รุนแรงกว่านี้
ดูว่า ระดับความรุนแรงมันจะได้มีมากกว่านี้ไหมอะไร
ใช่อยากรู้ไง
ได้
นี่
แต่ไอเราก็มีได้เตรียมไว้มั่งแล้วแหละได้หาได้คือได้สืบๆไปแล้วแหละว่าจะมี
อ๋อ
พวกแมลงพวกอะไรชนิดไหนที่ว่า จะให้มันรุนแรงกว่านี้อะไรบางเงี้ย
รุนแรงกว่านี้นะ
คือจริงๆแล้วอย่าไปลอกเลียนแบบช่างไก่นะครับช่างไก่
มัน
เป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษนะครับ ช่างไก่เป็นคนที่อึดมากๆแล้วสิ่งแค่เนี้ยทำอันตรายเขาไม่ได้หรอก น้องๆหนูๆก็อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
ก็อย่าไปลอกเลียนแบบเพราะอันตรายเพราะบางคนแพ้นึกถึงเข้าโรงพยาบาลเลยนะ
ครับผม ครับ
บางคนแค่โดนผึ้งแค่ตัวตัวเนี่ยได้ข่าวมาเข้าโรงพยาบาลเลย
ครับก็โอเคครับงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกสักตัวหนึ่งหรือว่าอีกสักคลิปหน้าก็ได้แล้วแต่นะ
ได้ ได้เอาต่อเนื่องได้เลยผมอะ
ต่อเนื่องได้เลยนะโอ
ผมอยากโดนไง อยากให้มั้นแรงกว่านี้
ใจจริงๆเลย
นั่นมันยังจิ๊บไปมันยัง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจออีกหนึ่งตัวเลยดีกว่า
อ้าวได้อะไรบอกได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อเก็บไว้เป็นความลับ
อ่ะเก็บไปความลับ
ได้งั้นไปดูกันเลยว่ามันเป็นอะไร
ไปดูกันเลยว่าคืออะไร